สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่มันเข้าเส้นในคลิปนี้ จะมาแนะนำการกิน ที่อาจจะช่วยป้องกันโควิด สิบเก้า ให้คุณได้ การกินที่ผมพูดถึงนั้นก็คือการกินร้อน การดื่มอะไรร้อนๆ และการดื่มอะไรร้อนๆนั้น ถ้าคุณได้ดื่มอะไรร้อนๆลงไปเป็นการฆ่าเชื้อโรคในลำคอคุณได้ และจะดีขึ้นกว่านั้นอีกถ้าเราดื่มสมุนไพรที่มีคุณสมบัติร้อนที่ได้รับการแนะนำจากหมอ และหลายๆคนบอกว่าควรที่จะกิน สิ่งที่ผมพูดถึงอยู่นี่ก็คือ น้ำขิงร้อนๆนะครับ คุณสามารถหาซื้อน้ำขิงร้อนๆได้ ตามร้านขายน้ำเพื่อสุขภาพทั่วไป ข้างถนนก็มีนะครับ หรือบางทีคุณอาจจะซื้อขิงมาแล้วก็ซอยๆ เพื่อที่ทำน้ำขิงเองได้ ถ้าคุณทำเป็นนะ หรือถ้าคุณทำไม่เป็นก็จะมีคลิปสอนใน YouTube คุณสามารถหากินได้นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าคุณควรจะกิน คุณควรจะกิน เพราะนั่นอาจจะเป็นทางรอดของคุณก็ได้ทานอะไรร้อนๆ ดื่มสมุนไพร ขิง อาจช่วยคุณได้ กินกันดูนะครับ ไม่เสียหาย ปลอดภัย เพื่อสุขภาพ และเพื่อชีวิตคุณเอง มันเข้าเส้น